วันที่ 13 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 เวลา 9 นาฬิกา ดร.อดุลย์ พรหมแสง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต 1 มอบหมายให้ นายชวลิต เพชรหวน รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต 1 เป็นประธานในการปฐมนิเทศ พร้อมนางธนพร พิมพ์เสนศรี ผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล และนายมนัส ฤทโต นักทรัพยากรบุคคล กล่าวต้อนรับ มอบนโยบาย และให้แนวทางในการปฏิบัติตนและปฏิบัติงาน โดยมีผู้รายงานตัวผ่านการเลือกสรรเป็นพนักงานราชการทั่วไป กลุ่มงานบริหารทั่วไป ตำแหน่งครูผู้สอน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต 1 จำนวน 4 อัตรา จากกลุ่มประสบการณ์ 2 ราย กลุ่มวิชาเอกคอมพิวเตอร์ 1 ราย และกลุ่มวิชาเอกวิทยาศาสตร์ 1 ราย ณ ห้องประชุมคอนเฟอเรนซ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต 1